พ่อบอกให้อยู่บ้านไง เมาแล้วอยู่บ้าน
เมาอยู่บ้านสนุกอะพ่อเมาอยู่บ้านก็เหงานี่
วันนี้งานบุญงานกุศลเองโชว์สักเพลงหน่อยวะ
นี่เพลงผมอะพ่อ
อยากร้องเพลงร้องเลย
เบาหวานเพราะกรรมพันธุ์
เบาหวานอะไร
ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะเป็นเบาหวานแต่มันเป็นกรรมพันธุ์ หัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรใครอย่าไปคิด ไม่อยากจะเป็นสักนิด ใครเป็นเบาหวานทรมานสิ้นดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่า
อะไรวะ
ใครมียาดีบอกมาสิ จะไปกิน ชีวิตมันกำลังหมดสิ้น ชีวิตตอนนี้ไม่ดี กินเหล้าเมายา